น้องพีชช่วงนี้คนใกล้ตัวของพี่นะป่วยบ่อยมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ลูกๆของพี่เองอ่ะก็ป่วยกระสอบกระแสนะตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ค่ะก็มีส่วนเกี่ยวนะคะเพราะว่าจากสถิติเนี่ยสถานการณ์ช่วงเนี้ยไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดเลยแล้วก็ช่วงเนี้ยมีการแพร่กระจายได้แบบเร็วมากๆเลยนะคะซึ่งอาการอะเบื้องต้นอะตอนที่เป็นแรกๆอะมันจะคล้ายกันมากๆเลยหลายคนจะแยกไม่ออกเลยค่ะ
เราจะแยกยังไงนะครับว่าอาการป่วยไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดานี่มันต่างกันยังไงนะครับ
ก็เท่าที่เห็นได้ชัดนะคะไข้หวัดธรรมดาเนี่ยก็จะไข้ค่อยๆขึ้นไม่ได้แบบพุ่งอะไรขนาดนั้นนะคะอาจจะมีเจ็บคอมีน้ำมูกเล็กน้อยตามที่เราเคยเป็นกันปกติเนาะส่วนไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีไข้สูงอ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อมีคัดจมูกน้ำมูกไหลบ้างนะคะบางรายเนี่ยเป็นหนักถึงคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็อาจจะมีการท้องเสียร่วมด้วยค่ะ
แล้วการแพร่เชื้อนะครับมันต่างกันยังไงระหว่างไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดาครับ
จริงๆมันคล้ายกันนะคะแต่ว่าตัวไข้หวัดใหญ่อะมันจะแพร่เชื้อได้เร็วกว่าแล้วก็บางคนน่ะไม่แสดงอาการแต่ก็สามารถแพร่เชื้อให้คนรอบข้างได้เหมือนกันอย่างเช่นหนูอะไม่มีอาการเลยไม่เป็นอะไรเลยแต่นั่งคุยกับพี่อย่างเงี้ยก็แพร่เชื้อให้พี่ได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าพี่เริ่มรู้สึกไม่ชัวร์นี่พี่ควรตรวจเลยดีไหม
เดี๋ยวนี้นะคะก็เห็นมีชุดตรวจไข้หวัดใหญ่ที่สามารถตรวจได้ทั้งสายพันธุ์ A แล้วก็สายพันธุ์ B ด้วยรู้ผลไวแล้วก็แม่นยำนะคะเหมือนที่เราตรวจโควิดกันเมื่อก่อนก็เป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะคัดกรองเบื้องต้นก่อนที่จะไปหาคุณหมอค่ะ
แล้วเรื่องป้องกันนะครับมีเรื่องอะไรบ้างที่เราไม่ควรมองข้ามเลยครับ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะพี่ตุ้ยก็คือการใช้ชีวิตปกติของเราเนี่ยแหละการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็การไม่ใช้ของ ร่วมกับคนอื่นเช่นแก้วเช่นช้อนแล้วก็ล้างมือให้สะอาดและเนี่ยก็เป็นวิธีการพื้นฐานนะคะที่สามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
สรุปแล้วถ้าพี่มีอาการพี่ต้องรีบตรวจรีบรักษาให้ทันท่วงทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยิ่งเรารู้ตัวเร็วยิ่งรักษาได้ทันแล้วก็ดีต่อเราแล้วก็คนใกล้ชิดด้วยค่ะ